สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ใครยังไม่มีรถตู้ ผมมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Toyota Commuter ปี สิบเจ็ด สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด แท้ๆเลย รถหน่วยงานปลดประจำการของเอ่อกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่ปลดประจำการ คันนี้เข้ามาสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ปรับสภาพเสร็จแล้ว เพราะว่างานของเขาเนี่ยเก็บนิดเดียวนะครับ เพราะว่าคันนี้สภาพมาสวยเดิมตั้งแต่แรก สเปคเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถว เก้าที่นั่งแบบหุ่นยนต์นะครับ สีเทาเข้ม ใครกำลังมองหารถตู้ปี สิบเจ็ด ถ้ายิ่งรอราคายิ่งขึ้นนะครับ สามเดือนที่ผ่านมารถตู้ราคาขึ้นทุกเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาททุกเดือน ถ้ารอไปเดือนต่อไปราคาอาจจะขยับขึ้นอีกนะครับ ผมมั่นใจว่าขยับขึ้น เพราะตอนนี้นะครับมันจะมีประมาณสักสามเหตุผลนะครับ ที่ทำให้รถตู้ขยับขึ้นหลักๆเลยก็คือการท่องเที่ยวนะครับ กลับมาบูมและภูเก็ตเชียงใหม่เชียงราย เราก็นะครับรับมาแพงราคามาเลยต้องขยับขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาชมคันนี้ฮสฮสนะครับห้าห้าเจ็ดหกทะเบียนจำง่ายๆแบบนี้ กระจังหน้าเงาแวบๆนะครับ นี่โครเมียมนะครับคันนี้ผมเช็คสภาพให้ รอบคันแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีชนกลางนะครับ ก็มีแค่เก็บงานสีเล็กๆน้อยๆในส่วนของกันชนและด้านท้ายเล็กๆน้อยๆเองนะครับนี่ไฟ multi reflector นะครับเงาเงานะครับใสๆแบบนี้ ครับ ด้านล่างนะครับ มีไฟสปอตไลท์นะครับ หรือไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะครับกันชนหน้าเก็บงานให้สวยเนียบเลยนะเรามาดูนะครับในส่วนของสันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ก็สวยๆใสๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักมีความน้ำท่วมตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับ กระจกด้านข้างและด้านหลังผมเช็คให้แล้ว เดิมแท้โตโยต้านะครับ แต่กระจกด้านหน้าเปลี่ยนมา ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ หินดีดใส่อะไรแบบนี้ ประกันชั้นหนึ่งเขาเปลี่ยน แต่ถ้ากระจกข้างเปลี่ยนเนี่ย อันนี้ถือว่าแปลกนะครับ เราก็ต้องเช็คโครงสร้างเลยนะ ว่าเคยโดนชนด้านข้างหรือพลิกคว่ำมาหรือเปล่า เพราะกระจกด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ยไม่ใช่จุดที่หินจะดีดใส่ได้นะครับอ่ะ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ติดตัวครอบนี่ครับ ไม่ใช่สีดำของเดิมจะเป็นดำๆแบบนี้ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็สวยไปอีกแบบ ให้ดูผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณตัวรถ นี่ รอยเขาเรียกว่าตัวของเอ่อ ซุ้มล้อนะครับ สวยเดิม เงาเงานะครับ โค้งมนปกติไม่มีผิดบิดรูปนะครับ บิดเบี้ยวบิดรูปไม่มี สเปคนี้นะครับ ได้ล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับ อัลลอย ติดยางของกู๊ดเยียร์ให้ เดี๋ยวผมเช็ค ปียางนะครับ สักครู่หนึ่งอ่า คันนี้ ได้ยาง เอ่อ เช็คก่อนนะครับ ได้ยางปีสิบเก้านะครับ ได้ยางปีสิบเก้า ของกู๊ดเยียร์ ม่านมีให้แล้วนะครับทางด้านหน้าด้านหลัง ติดม่านให้แล้วแบบนี้ ภายในนะครับ ติดจอ ดี วี ดี ให้นะครับ ติดจอทัชสกรีนแบบ ดี วี ดี ให้แล้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะครับ ฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้สเปคนี้เกียร์ manual ห้า speed นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเป็นโฉมเก่าอาจจะไม่มีแอร์แบ็กโฉมใหม่มีแอร์แบ็กคันนี้สเปคด้านบนมีจอกลางให้นะครับ เชื่อมต่อกับสาย ยู เอส บี นะครับ โทรศัพท์มือถือดู Netflix ดูอะไรได้เลยนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือต่อนะครับ แล้วก็ดู Netflix ดูอะไรได้เลย มีเกสตูสีเทาเข้มแบบนี้ให้นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาด เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนแปดหมื่น ต้องบอกเลยว่าได้พี่ๆเครดิตดีนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับค่าประกันปอนหนึ่งเนี่ยบวกไปกับดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ลำโพงอยู่ด้านบนนะ เขาย้ายไปอยู่ด้านบนแล้ว ผมว่าก็ทำให้เสียงได้ยินชัดขึ้นกว่าด้านล่างนะครับ ข้างบนก็ทำความสะอาดให้แล้วใสๆใหม่ๆ ได้เบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งแบบหุ่นยนต์นะครับ สวยๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเบาะประเภทเนี้ยครับอาจจะนั่งไม่สบายเท่าเบาะโซฟา แต่โคตรทนนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันทนมากๆนะครับ สีเทาเข้มทำความสะอาดง่ายๆ ไม่เลอะด้วย ด้านหลังติดม่านให้ครบครบ ด้านข้างติดม่านให้ครบครบ กระจกด้านข้างนะครับโตโยต้าเดิมแท้ทุกบานนี่โตโยต้าเติมเดิมแท้ทุกบานนะครับ นี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผิวพรรณของตัวรถคันนี้เช็คให้แล้ว สวยๆใสๆเลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟท้ายทับทิมอ่ะท้ายนะครับ มีติดเซ็นเซอร์ให้สี่จุดแล้วด้วยติดเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ถอย เปิดท้ายให้พี่ๆชมกัน เช็คกันดีกว่า ท้ายเดิมไหมนะครับคันนี้ท้ายเดิมไหมเดี๋ยวผมเปิดเช็คให้ดูอ่ะดูข้างก่อนเลยนะครับ ไฟเดิมแท้โรงงานไทยโคอิโตะนะครับซีลซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้นะครับ สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยๆนะครับ โช้คเด้งดึงขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ตัวขอบนะครับเม็ดอาร์คอันนี้ไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยทำใหม่ ปั๊ม L ปั๊ม R นะครับน็อตฝากระโปรง ท้ายไม่เคยขยับนะครับนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะไม่อยากให้พี่ๆพลาดกัน ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ไปถึงจังหวัดที่พี่อยู่ฟรีนะครับ ปกติเนี่ยจะมีค่าดำเนินการตรงนี้ประมาณ ห้าพัน นะครับ ค่าจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัด แต่ผมฟรีให้เลย ที่พี่อยู่จังหวัดไหน ก็สามารถไปจัดไฟแนนซ์ได้นะครับภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวจัดให้นะครับ ติดต่อผมมา คันนี้เก็บงานแล้วต้องบอกเลยว่าท้ายสวยมากๆเลย พี่ดูสิครับ มีพรมกระดุมนะครับ พรมกระดุมแบบนี้ปูให้นะครับ แต่พื้นด้านในก็ยังสะอาดนะครับ ใหม่มากๆ เพราะเจ้าของเดิมปูพรมกระดุมนะครับ มันก็เลยจะไม่เลอะคราบอะไรด้านล่างนะครับ พื้นสวยมากๆ เดี๋ยวดูท้ายตรงนี้นะครับ นี่หกกับสองเดิมแท้โรงงานนะครับสำหรับโครงสร้างด้านท้าย เปลี่ยนเต็มที่ก็แค่กันชน ตรงนี้โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นตัวสแตนเลสที่ติดมากับโรงงานนะ มีรอยขนแมวแต่ไม่มีรอยยับยุยี่แสดงว่าคันนี้ไม่ได้แบบว่าใส่ของหนักอะไรนะครับหรือมีรอยชน ใครชอบคันนี้นะมีจอกลางนะครับราคาผมว่าเหมาะสมแล้วตอนนี้รถตู้ราคาขึ้นเรื่อยๆแต่คันเนี้ยราคาถือว่าซื้อได้นะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน มีจอกลางนะครับได้จอ ดี วี ดี ทัชสกรีนเบาะใหญ่ๆสวยๆ คันนี้เชียร์เป็นพิเศษผมว่ามาเร็วไปเร็วเพิ่งปรับสภาพเสร็จลูกค้า นัดมาดูนะครับเริ่มนัดมาดูแล้วคันนี้ใครอยากได้ปีสิบเจ็ดสวยๆแบบนี้นะผมแนะนำคันนี้เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ดูเลขไมล์เท่าไหร่ ครับ กุญแจเสียบคาอยู่นะได้กุญแจรีโมทนะครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆชมกัน นี่เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับไมล์หนึ่งแสนหกหมื่น นี่เสียงเครื่องยนต์ปกติ นะครับไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นได้จอ ดี วี ดี Pioneer แบบนี้นะครับแอร์พุ่งใส่หน้าผมเลยแอร์เย็นมากๆเดี๋ยวขอลดแอร์หน่อย อ่านี่ครับสวยๆแบบนี้นะไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องกับด้านหน้าให้พี่ๆชมกัน นี่ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยดู เครื่องยนต์ อ่ะมาดูด้านหน้ากันนะครับว่าเดิมหรือเปล่าแท้หรือเปล่า ผมแนะนำวิธีดูนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผม ไปเรียนอบรมนะครับ คอร์ส ตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพนะครับผมก็ได้ความรู้มาแนะนำพี่ๆในคลิปเนี่ยแหละครับ อ่าอันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยขยับนะครับน็อตแก้มเนี่ยตรงนี้ ปึ๊บอ่าแก้มแก้มข้างไม่เคยถอดนะแก้มข้างก็คือตรงนี้นะครับไม่เคยถอด นี่น็อตฝาตรงนี้ก็ไม่เคยถอดไม่มีรอยเอ่อตัวไขเลยนะครับไฟหน้าต้องเป็นยี่ห้อนี้นะสำหรับตัว Commuter คานหม้อน้ำตรงๆแบบนี้นะครับตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับไม่มีเบี้ยวไม่มีล้มนะครับปกติใช้งานปกติ mark สีนะครับทุกจุดของแกะตรงหม้อน้ำเนี่ยอยู่ครบๆเลย นี่ mark สีสายไฟนะครับตัวเบรกนะครับเบรกน้ำมันเบรก เอ บี เอส นะครับน็อตข้างไม่เคยขยับนะพี่ๆท่านไหนสนใจรถเดิมๆผมว่าคันเนี่ยถือว่าโอเคนะครับโอเคสวยเดิมและ เช็คจุดหลักๆสามจุดรู้เลยยี่ห้อไฟนะครับน็อตด้านข้างนะครับแล้วก็ตัว mark สี สำหรับด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องนะครับเสียงห้องเครื่องอันนี้ก็เสียงถือว่าปกติ เดี๋ยวผมนะครับเช็คห้องเครื่องให้พี่ๆชมกัน อึ๊บ อ่ะ มาดูห้องเครื่องนะครับ นี่ เดนโซ่ไหมนะครับต้องดูตาเดนโซ่ก่อนอ่าอันนี้ของเดนโซ่นะครับเดิมแน่นอน พวกน็อตต่างๆ mark สีไม่เคยขยับนะครับคันนี้ ก่อนปล่อยนะ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นี่ครับ mark สีนะครับ mark สีไม่เคยขยับ เสียงเครื่องยนต์ถือว่าปกติสวยๆแบบนี้ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านถึงจังหวัดที่พี่อยู่นะครับ ฟรีเลยนะครับ ห้าพัน บาทผมฟรีให้ ดอกเบี้ยเนี่ยหาให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับฟรีให้ เก้าสิบ วันนะครับสำหรับธนาคารธนชาติ แต่ถ้าพี่ๆต้องการทำป้ายเหลืองเนี่ยจะมีอยู่สองธนาคารที่เขารับทำนะครับ ป้ายเหลืองเนี่ยทำของทิสโก้ก็ได้นะครับ แต่ทิสโก้เนี่ยทำได้เฉพาะลูกค้า ภูเก็ตนะครับ แต่ถ้าเป็น ที ที บี เนี่ยทำป้ายเหลืองได้ทั่วประเทศเลย สนใจทักไลน์หาผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ คันนี้ ผม คิว ซี ให้แล้ว ผ่านเดิมหน้า เดิมด้านข้างและท้าย สนใจโทรหาผมทักไลน์ได้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไล่รีวิวให้นะครับ ถ้าเป็นสเปคเบาะผ้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรียงเป็นตับแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลย เรียงกันเป็นสิบคันนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ